สวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีคร
สัวัสดีครับเจมส์
บ อันนี้ชื่อร้าน
สวนมุมไม้บ้านครับ
เดี๋ยวขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
ครับ เบอร์โทรติดต่อครับศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
เก้าเก้าสอง
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าเก้าสอง
หนึ่งสามสี่เก้าครับ
หนึ่งสามสี่เก้า สวนมุมไม้บ้านนะครับ เดี๋ยวเจพิมพ์ชื่อให้ก่อนนะครับผม
ครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับหรือว่า
ครับผม
อ่าทักไปที่เพจสวนมุมไม้บ้านนะครับหรือว่า
อ่าแล้วเห็นว่ามีช่อง YouTube ด้วย
ครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube สวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ
ครับผม อ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับผม ทางร้านก็คือมีจัดส่งนะครับผม แล้วค่าจัดส่งนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ถ้าจะส่งเริ่มต้นอ่าถ้าเป็นกล่องนะครับหนึ่ง อ่าแปดสิบบาทครับเริ่มต้นที่แปดสิบบาทแต่ถ้าเป็นอ่า
แปดสิบบาท
เป็นส่งตะกร้าเริ่มต้นที่ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบครับ
ครับผม อันนี้ถ้าเป็นส่งกล่องนี่ต้นต่อไปบอกเท่าไหร่ครับ หรือว่าแปดสิบหมดเลย
อ่าส่วนมากจะไม่ค่อยบวกครับแต่ถ้าไม่เยอะจริงๆนะครับส่วนมากครับถ้ากระถางเป็นกระถางเล็กก็ใส่ได้
ก็คือแปดสิบบาทได้
สี่ถึงหกต้นประมาณนี้ครับแต่ถ้าเป็นไม้ไซส์ใหญ่ก็จะประมาณสองสามต้นประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็อยู่ที่
แต่ถ้าแบบ
ขนาดไซส์ด้วย
ใช่ครับแต่ถ้าห้าต้นหกต้นนี้อาจจะเป็นร้อยครับค่าส่งหนึ่งร้อยบาทครับ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ค่าส่งน่าจะร้อยห้าสิบบาทครับ
อืม ครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นอัตรานะครับผม เป็นค่าส่งของร้าน สวนมุมไม้บ้านนะครับผมว่าถ้าเป็นกล่องน้องก็จะเริ่มต้นที่แปดสิบบาท
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตะกร้าก็เริ่มต้นที่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบครับถ้าตะกร้าใบเดียวนะครับตะกร้าใบเดียวร้อยยี่สิบ
อ่าก็แล้วแต่ อ่า ก็แล้วแต่ขนาดของต้นไม้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ว่าเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับผม อ่ะ วันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับผม
ไม้กระถางเลย
ราคาต้นไม้แบบหลักสิบ โอ้โห
ครับ
ทุกคน
วันนี้มี
อ่ะ แต่เรามาดูทางด้านนี้เลย
มีไม้มาไม่เยอะนะครับเนื่องจากกลัวฝนครับกลัว
กลัวฝนตก ซึ่งเจก็กลัวเหมือนกัน
กลัวเก็บไม่ทันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้โคราชก็กระหึ่มลงทุกวันเลย
ใช่ครับ
อ่า
อันนี้เป็นว่านเมตตามหานิยมนะครับ
อ่า ช่วยบอกเขาหน่อยว่า อ่า เมตตามหานิยมอะไรยังไง ปลูกยังไงบ้างครับ
ครับเป็นตัวนี้เป็นไม้แดดลำไรนะครับ
อืม ก็คือไม่ใช่ไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเลี้ยงร่มๆหน่อย
ก็ ใช่ครับ เลี้ยงใต้แสลนหรือข้างบ้านนะครับใต้ต้นไม้นะครับเขาจะสวยนะครับเป็นไม้มงคล
ครับ ครับ
นะครับที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น
ครับผม
เกี่ยวกับเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ
ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท
ปกติขายแปดสิบวันนี้ขายห้าสิบเลยครับ
ใช่วันนั้นยังเห็นแปดสิบบาทอยู่เลย
วันนี้ลดราคาแล้วครับเพราะขายอยากขาย
พ่อค้าอยากขาย ขอราคาห้าสิบบาทพอ
แต่แต่กระถางใหญ่หนึ่งร้อยบาทนะครับมีนะครับที่บ้านมีอีกนะครับ
อืม ครับผม ก็วันนี้เอามาสามกระถางเนาะ
อันนี้
สี่กระถางหนึ่งสอง
สี่กระถางครับ
สาม สี่นะครับผม อ่ะใครเหมาหมดก็สองร้อยบาท
เนาะ ใช่ครับ
ราคาดีด้วยกระถางละห้าสิบปกติเขาขายแปดสิบนะนี่แปดสิบก็ถือว่าถูกแล้วนะ
ใช่ครับ ครับ ตัวนี้ก็คือลดราคาให้นะครับ
นี่ ครับผม
แล้วก็จะเป็นอ่าเบอร์เบิลมาร์ค
เบอร์เบิลมาร์กโอ้เบอร์เบิลมาร์กห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทด่างๆแบบนี้เลยนะครับ
โอ้โห
ตัวนี้เป็นตัว
ราคาดี
compact นะครับ
เป็นตัว compact ก็คือใบเล็ก เหมือนร้านของพี่ทัศน์เมื่อกี้นี้เลย
ใช่ครับเป็นครับ
อ่ะครับผมมาต้นต่อไปเลย
แล้วก็รอยเดินฟ้าตัวนี้ไม่ด่างด่างน้อยจากแม่ด่างนะครับ แต่ว่าถ้าใครต้องการด่างเยอะกว่านี้ก็สามารถทักหาได้มีครับ
อ่า ครับผม
ก็ก็ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทขึ้นไปครับ
ครับผม
ขึ้นอยู่กับความด่างนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีกบมรกตเป็นตัวเขียวปกตินะครับ ตัวนี้
อ่า ก็อยู่ห้าสิบบาท
เป็นไม้มงคลนะครับ แล้วก็กวักมรกตดำ
กวักดำห้าสิบบาทไหมนี่
ห้าสิบบาท
โอ้โห กวักดำห้าสิบ
ไซส์มินิน่ารักน่ารักนะครับ
สี่ใบน่ารักน่ารัก
<laughs>
เนี่ยเจบอกเลยนะนี่ใครมีแบบมีเขาเรียกนะ เป็นโต๊ะทำงานโต๊ะเขียนหนังสือเนาะ
ครับ
เอาไปตั้งประดับ น่ารักน่ารักทุกคน
ตัวนี้ตัวนี้อ่าชำไว้เยอะเยอะอยู่ครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยแข็งแรงตัวนี้ก็คือชำก่อน
ครับ อื
ชำนานแล้วตัวนี้ครับ
ม
ก็เลยเอามาก่อนที่อ่าส่วนมากจะเอามาแต่อันเล็กๆครับพ่อค้าหาแต่ต้นเล็กๆมาขายต้นใหญ่มีนะครับแต่ว่าจะขายไม่ดีเหมือนต้นเล็ก
ครับ ครับ อ่าก็คือเขาเรียกว่าต้นเล็กด้วยความที่มันน่ารักมันมันมันดูแลง่ายเออ
ครับ ใช่ครับ กลุ่ม ใช่ครับกลุ่มลูกค้าชอบแบบเล็กๆแบบนี้ครับ
ใช่ ก็จะมีทั้งตัวเขียวตัวดำก็อยู่ที่ห้าสิบบาท
ครับ ใช่ครับ
นี่ชอบตัวนี้มากน้องแบบตะมุตะมิน่ารักนี่แบบนี้
อันนี้จะเป็นอ่าสีเทาครับ
ลิ้นมังกรแคระ
สีเทาขอบทอง
อ๋อเออใช่ใช่ทุกคน
ใช่ครับ
ที่ปกติเราจะเห็นเราจะเห็นเป็นเขียวๆ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น
แต่ว่าจะเป็นเขียวเทา
ครับขอดูต้นแม่ได้นะครับตัวนี้
เออ นี่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ตัวนี้เพิ่งเอามาขายครับแต่ว่าไปแล้วครับสองกระถาง
นี่ นี่เพราะน้องน่ารักนะนี่ อันนี้ก็สวยเจชอบมากเลย
อันนี้เป็นอ่า
เป็นตระกูลอโลไหมครับ
ว่านหางจระเข้ครับอะโลเวล่า
อะโลเวล่าเนาะ
อะโลเวล่าครับ
เป็นตระกูลอะโลเวล่านะครับผมนี่น่ารักนะนี่ อยู่กระถางละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับ
โอ้นี่ แล้วคือร้านนี้นะ ความคุ้มห้าสิบบาท คุณไม่ได้กระถางดำคุณได้กระถางสีขาว
<laughs> ใช่ครับอ๋อ
แล้วก็มีหินโรยให้ด้วยโอ้โหร้านนี้จะคุ้มไปไหนห้าสิบบาท
ครับ <laughs>
นี่ราคาดีราคาดี
มีสองมีสองสามสีนะครับ
นี่นี่นี่
อีกอันนี้อีกสีหนึ่งครับ
อีกสีหนึ่งอ๋อเอออันนี้จะออกเป็นเขียวเข้มๆ
เออ ครับ
อันนี้เป็นเขียวอ่อน
ครับตัวนี้จะออกปนเทาด้วยใช่ไหมครับใช่สี
ๆใช่ใช่ใช่ครับ
สีเงินเงินหรือสีเทา
ห้าสิบบาท อู้ราคาดี
ห้าสิบบาทตัวนี้จะเป็นเขียว
เป็นเขียวแบบเขียวแบบเขียวหยกหยกใสๆ
เหมือน ครับคล้ายๆลิ้นเอ่อว่านหางจระเข้แบบบ้านเราเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าเขามีจุดด่าง
ใช่ครับเป็น
จุดเหมือนปลาดาว นี่น่ารัก
ไม่ค่อยแบบโตมากครับ
ห้าสิบบาท
แล้วก็จะมีเอ่อ
Pepper Cherry Red ไหม
pepper ครับใช่ครับ pepper cherry red
ก็คือเขาวงกงเขาด่างเนาะ
ครับเป็นเป็นไม้เอ่อ pepper ที่ด่างครับ
ครับ
ด่างแบบออกชมพูแบบสีขาวสีเขียว
ครับ
รู้สึกว่ามีหลายสีมาก
อันนี้ก็อยู่ที่ละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อห่อทองห่อซับนะครับ
อ่า หรือภูหยิบเงินหยิบทองอะเนาะที่เขาเรียกกัน
ใช่ครับ
ห้าสิบบาท
ครับมี
อ่า
ตอนนี้อยู่บ้านมีอีกนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เหลือต้นสุดท้ายแล้วนะครับกุมารแดงเรียกทรัพย์
กุมารแดงเรียกทรัพย์ ห้าสิบบาท ราคาน่ารักมาก บอกเลย
แล้วก็จะมีเอ่อรวยล้นฟ้านะครับ
รวยร้นฟ้านะครับ
ตัวนี้ตัวไม่ด่างครับ แต่ตัวด่างน้อยก็มีราคาเดียวกัน
อ่า
ตัวนี้เป็นตัวด่างน้อยตกปกติ
ตัวด่างน้อยเท่าไหร่พี่
ราคาเดียวกันครับ
ห้าสิบหรอ
ใช่ครับอันนี้
โอ้ราคา
ลดราคาเหลือต้นสุดท้ายแล้วตอนแรกขายแปดสิบ
<laughs> ราคาดี
ตอนแรกขายแปดสิบนะครับ
ใช่เนี่ยป้ายังอยู่แปดสิบวันนี้ขอห้าสิบบาทพอ
ป้ายังอยู่อยู่ขีดออก
คือโปรอยากขายวันนี้
ครับ แต่ว่าเวลาเขาออกลูกเขาก็จะด่างอยู่นะครับถ้าถ้าเป็นเชื้อมีเชื้อด่าง
อ๋อครับผม
อันนี้ตัวเขียว
ครับ
เราก็จะมีโชคเก้าชั้นนะครับ
นี่โชคเก้าชั้นเป็นโชคเก้าชั้นเขียวเนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวเขียว
นี่จะบอกได้เลยว่าน้องกำลังสร้างฟอร์มใบสวยเลยนี่
ใช่ครับ
จะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ มีหลายกระถางนะครับ
อุ้ยแต่ตัวเนี้ยเจชอบมากเลยนะ เห็นไหมทุกคน เขาอาจจะกัดดำตอนตัวเพราะอะไรรู้ไหมขอบเขาดำนะนี่
ใช่ครับ ต้นต้นแรกก็ขอบ
อาจจะเป็นโชคเก้าชั้นดำนะ
ครับ ต้นแรกก็ขอบดำที่จริงเขามาจากแม่ด่างทั้งหมดนะครับ
นี่
แต่ว่า
อ๋อคือตอนนี้เขายังไม่เปิดด่าง
ใช่ครับ
พูดง่ายๆทุกคนมันคือเชื้อด่าง
ครับ
เป็นเชื้อลุ้นแล้วทุกคน ทุกคนเนี่ยเอาไปลุ้น ไปไปมามาเลี้ยงปีสองปี ถ่ายมาให้พี่เจมดูอ่าเปิดด่าง
<laughs> เป็นไปได้
ซื้อคืนห้าสิบบาทได้ไหม
<laughs> ยินรับซื้อคืนนะครับท่าน
เราซื้อคืนแต่ขอราคาเดิมคือราคาเดิมที่ซื้อราคาแรก
<laughs>
นี่ห้าสิบบาทนี่น่ารักน่ารักนะครับ
ครับ แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับ ว่าชอบใบแบบไหนฟอร์มแบบไหนนะครับ
ครับผมอ่ะเรามาดูต่อ
เราก็จะมีอ่าช้อนเงินช้อนทอง
อ่ะน้องเป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับผม อันนี้จริงๆแล้วต้องเลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนี่
ตัวนี้ จริงครับ ลูกค้าจะเอาไปในห้องผมเลยบอกว่าไม่ค่อยนิยมไม่ค่อยได้
จริงๆอ่ะเขา ถ้าในห้องอ่ะ ต้องเป็นห้องที่เน้นติดริมหน้าต่างเลย
ครับใช่ครับ
ตั้งริมหน้าต่างเลยทุกคน เพราะว่าจริงๆตัวเนี้ย เจจะบอกให้ฟังนะว่าเขาเป็นไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขาไม่ใช่เป็นไม้ร่ม
ใช่ครับ
เขาไม่ใช่ไม้ร่มเลยพูดง่ายๆ เพราะ
แต่แดดถ้าแดดลำไรเขาจะใบมีความเงากว่า แค่แดดร้อยแค่นั้นเองครับ
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าแสงไม่ถึงแดดแรงไม่ถึงใบร่วงเลย
ใช่ครับ แต่ถ้าแบบมืดจริงๆใบร่วง
ใบร่วงได้เลยครับ
ครับ
วันสองวันนี้ร่วงได้เลย
ครับ
บอกเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นไม้แดด ใครอาจจะเคยเห็นต้นใหญ่ๆแต่นี่คือเป็นต้นเล็กของเขา
ใช่ครับ
น่ารัก น้องจะมีความเป็นใบเป็นถ้วยบางๆ ก็เลย
ใช่ครับ
มีความเป็นความห่อนิดๆ ไม่ได้ห่อทรงใบเงี้ยเขาก็ห่อประมาณเนี้ยอ่ะ อาจจะนี่เจลองทำให้ดูนะเขาจะห่อประมาณเนี้ยที่ใบเขา เหมาะกับชื่อช้อนเงินช้อนทองจริงๆ เป็นไม้มงคลด้วยนะ นี่ลองไปประดับดูห้าสิบบาท ราคาน่ารัก อ่ะ แล้วก็มาที่ทางด้านนี้เนาะ
ตัวนี้ก็เป็นอ่าลิ้นมังกร อันนี้ไม่ทราบชื่อเลยครับ
อุ้ย เอ้ยลิ้นมังกรที่นะ ลิ้นมังกรตัวนี้เท่มากเลย
อย่าง อันนี้คือด้านหน้าก็คือต้นเดียวกันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบไซส์ไหนชอบไซส์
อ่าเขาก็ไม่เชิงอันกลมนะเขาไม่เชิงแบบตัวกลมๆที่เป็นแท่งๆเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับมัน มีมี
เขาจะมีความเป็นกลมครึ่ง
ใช่ครับตัวนี้ก็เป็น
กลมครึ่งแล้วก็แบนขึ้น เออเท่ไม่เคยเห็นเหมือนกันตัวนี้ ก็อยู่ที่ห้าสิบบาทเหมือนกันไหมพี่โอ้โหราคาสิ
ห้าสิบบาท แล้วก็ขี้ปลาวาฬขี้ปลาวาฬเล็กห้าสิบบาทนะครับ
อ่าเนี่ยพอโตขึ้นเขาจะเป็นแบบตั้งๆใบแผ่นแผ่นแผ่นใหญ่ๆ
ครับ ครับ
สวยงามน่ารัก
แต่แผ่นใหญ่ๆไม่ได้มาขายแล้ว
ใช่
หาหาแต่แผ่นเล็กๆมา
ใช่ครับเพราะบางทีส่งยากด้วยแล้วก็หักง่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> อ่า
แล้วตอนนี้ก็คืออ่าเป็นเฟิร์นก้านดำ
อุ้ยเฟิร์นก้านดำ
สวยนะครับ
ครับผมสวยสวยสวยพี่
แล้วก็เฟิร์นใบเงินด้านหน้าครับเฟิร์นใบเงินก็มีนะครับ
ครับผม สวยนะนี่เฟิร์นใบเงินเฟิร์นใบเงินอยู่ที่ราคาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับ
แล้วก็เป็นเฟิร์นก้านดำก็อยู่ที่ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทครับ
อ่าราคาดีราคาดีทุกคน
แล้วก็จะมีบิโกเนียนะครับ
นี่
ตัวนี้คือเอ่อ ชอบมากครับตัวนี้เพราะว่าดอกเขาสวยใช่ครับ
โอ้ยตัวนี้ดอกน่ารักดอกน้องสีชมพูแบบนี้เลย
แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับบิโกเนียสายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายด้วย
นี่ จริงๆเขาเป็นไม้ร่มเนาะ
ใช่ครับ
ไม้ร่มลำไรชอบชื้น
แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะทนแดด เพราะว่าอยู่บ้านก็แบบใต้แสลนที่มันบางๆเขายังทนนะครับ
ๆแต่ก็ชอบชื้นๆเนาะพี่เนาะ
แต่ใช่ครับ แต่ว่าเขาก็จะใบไหม้นิดนึง แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะทน
ครับผม ครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ราคาหกสิบบาท
ครับ
แล้วก็มีฟิโลทอง
ฟิโลสีทองแปดสิบบาท
หรือที่เขาบางคนก็เรียกฝักทองรับทองเนาะสำหรับต้นนี้เนาะแปดสิบบาทไม่ต้องหาเสาหาหลักพี่เจมส์ใส่ให้เลย
ครับ ครับ ตอนนี้ว่านางคุ้มนะครับ
นี่ไม้มงคล
ปกติขายร้อยห้าสิบตอนแรกก็เหลือร้อยหนึ่งทีนี้เหลือหกสิบแล้ว
ครับผม
<laughs> ราคาลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ
อาจจะลด พรุ่งนี้อาจจะเหลือห้าสิบก็ได้ทุกคน
ใช่ครับ
ไม่ต้องรอพรุ่งนี้คืนนี้โทรมาต่อเลยห้าสิบได้ไหมเจมส์อย่างเงี้ยเออได้ครับโอเคส่งอย่างงี้
แต่ว่าค่าส่งต้นนี้ก็อาจจะ
อุ๊ย ก็บอกเลยค่าส่งแพงกว่า
อาจจะ ค่าส่งแพงกว่าต้นไม้นะครับท่านผู้ชม
แนะนำแนะนำหาต้นละห้าสิบ สองต้นสามต้นแล้วก็นางคุ้มหนึ่งต้นจะได้คุ้มทุกคน
ใช่ครับ ครับ
อ่าก็อยู่ที่หกสิบบาทีเนาะ
แล้วก็จะม อ่าเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับแปดสิบบาท
โกเมนอู้ต้นเบลเลอร์เลย
ตัวนี้คือ
อู้โกเมนต้นเบลเลอร์เลย
ฟอร์มดีแล้วนะครับ
แปดนิ้ว แปดสิบบาท
ครับ แล้วก็
นี่
อ่า ฟิโลใบมะละกอนะครับ
ฟิโลมะละกอ
ตัวนี้เป็นตัวเลื้อยนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่พอเจพอเจ ตอนแรกเจเข้าใจผิดนึกว่าเป็นมามามาโยอิ
ครับ
จริงๆตัวใช่ตัวนี้เป็นตัวเลื้อยมันจะมีมะละกออีกตัวหนึ่งที่จะเป็นใบผิวๆกว่า
ตัวเลื้อย ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นตัวแบบเหมือน
ไม่เลื้อย
เป็นเป็นทรงตั้งๆ
ครับ ไม่เลื้อยตัวนั้น
เขาจะไม่เลื้อยแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเลื้อย
ตัวนั้นจะใบ ใบแฉกไม่ไม่มันต่างกันเลยครับแต่
ใบใหญ่ๆแฉกๆผิวๆใบบางๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีความเหมือนอารมณ์ผสมกุ้ง อารมณ์เหมือนกุ้งอ่ะทุกคน กุ้งด่าง อารมณ์นั้นเหมือนเหมือนมาโยอิ
ใช่ครับ คล้ายๆมาโยอิ
แต่ว่ามาโยอิเขาจะมีแฉกที่น้อยกว่า
ใช่ครับ
นี่ อันนี้ก็อยู่ที่ราคา
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบราคาดีมากแล้วต้นบัลเลอร์เลย
แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเทพนิมิตนะครับ
อ่าเนี่ยตัวนี้เทพนิมิตแน่นอนทุกคน
เทพนิมิต
นี่สวยงามมาก เขาจะพื้นใบเขาจะด่างแบบนี้ กระถางนี้สองต้น
ห้าสิบบาท
ถามจริงห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับ
นี่ อ้าวสำหรับคนที่แบบ อยากนอนหลับฝันดีเนาะต้องต้นนี้เลยเทพนิมิตนี่
ครับ
โอเคครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นแสงเงินแสงทองครับ
โอ้โหทุกคน ราคานี้จริงเหรอ
ตัวตัวนี้เป็นแบบกอๆเลยนะครับ
สามต้น <laughs> กระถางนี้สามต้นทุกคนจะคุ้มไหมไหน แสงเงินแสงทองต้องรีบเอฟแล้ว
<laughs> ครับ
ก็ละห้าสิบบาท
แล้ว ใช่ครับ
ราคาดีมาก นี่
เราก็จะมีเอ่อเพชรน้ำหนึ่ง
น้องเพชรน้ำหนึ่งกระถางนี้ก็สองต้นด้วย โอ้ยไม้ต่อ
ใช่ครับ
<laughs> ร้านนี้นี่คือแบบ
<laughs> ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท
มีทั้งข้าวทั้งอะไรขึ้นนะครับ
ทุกคน
<laughs>
ราคาคือแบบ โดนโดนมาก
ตัวนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นอาโกไหมพี่
ใช่ครับ
อาโกนิมาน้องเป็นช้างแดงน้องจะมีความเป็นเหมือนสุขสมใจปอง แต่ว่าสุขสมใจปองเขาจะเหมือน สีแดงที่เต็มเขาจะไม่มีแดงจุดๆๆๆแบบนี้
ครับ
นี่เนาะ อ่าสำหรับช้างแดงเนาะ
ตัวนี้มีสองต้นนะครับแล้วถ้า
โอ้ สองสามด้วยมั้งเนี่ยสองต้นสามต้นได้ไหมนะ
เหมือน
อ๋อสองต้นเนาะ
สองต้นครับ
แต่เขาเป็นเหมือนหน่อขึ้นมาน้องหน่อขึ้นมาใหม่
ครับ
อุ้ยราคาดีต้นเบ้อเลย
อ๋อนี่ไงหน่อที่สาม
โอ้หน่อที่สามเพราะเจเหมือนเห็นสามหน่อเนาะ
สามต้น ใช่ครับ
ราคาดีหกสิบบาทโอ้โห
หกสิบหกสิบบาทครับ
ทุกคน นี่
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอื้องหมายนานะครับ
เอื้องไหมนาที่เป็นตัวด่าง
ด่างลายหินอ่อนนะครับส่วนมากจะเห็นแต่ด่างขาว
เออ ทุกคนอันนี้ก็สวยนะ ใช่อันนั้นอ่ะใบจะช้ำง่ายพี่
ใช่ตัวนี้เลี้ยงง่าย
อุ้ยตัวนี้เลี้ยงง่ายนะและด่างกำลังดี
แล้วแล้วมีมีอีกต้นหนึ่งนะครับ มีอยู่สามสามต้นนะครับ จะขายราคาหนึ่งร้อยบาท
ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาครับ ขอ
อ่าแล้ววันนี้ร้อยหนึ่งไหมครับนี่
add ไลน์ไปดูได้ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ขอขอร้อยห้าสิบบาทพอต้นมาเลยเลย
<laughs>
แล้วก็ถังนี้อู้
เนี่ย เยอะนะครับ
หกต้นเหรอห้าต้นหกต้นเหรอ
ใช่ครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายไม่ค่อยช้ำ
เออเพราะว่าปกติเราจะเห็นใบด่างขาวๆเนาะทุกคนแต่ว่าวันนี้เป็นใบพื้นเขียวแล้วด่างแบบแฉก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 หรือว่าพูดง่ายภาษาศัพท์เหมือนด่างสเตีย
ใช่ครับ
นี่สวยมากราคาดีมากร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหทุกคน แล้วก็เห็นมีบอลเสือพานด้วย
มันเสือพานไม่รู้จะส่งได้
อันนี้เป็นบอลไหมครับ
ไม่กล้าส่งยังเลยครับ ถ้าถ้าลูกค้าซื้อส่งตะกร้าน่ะ ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นเป็นส่งกล่องอ่ะผมไม่กล้าส่งให้นะ
อ๋อ อันนี้จริงๆแล้วเขาเป็นตระกูลบอลหรือว่าตระกูลซันโต
อ่าบอนสีเห็นเขาบอกว่า
ก็เป็นตระกูลบอลสีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่
บอนสี
สวยเนาะสวยเนาะ เขาก็ยังมีความเท่นะทุกคน
ใช่ครับ เอามาขายอ่ะ
ต้นเบลเลอร์แล้วมีต้นเล็กออกมาด้วยน้องต้นเล็กออกมา
ครับมีมี
ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
อ่า ราคาดีราคาดี
แล้วก็จะมีอ่า
สาริกาล้อมเพชรหรือหัวใจเศรษฐีเนาะ
อะไรใช่ครับต้นละห้าสิบบาท
อู้ ต้นห้าสิบบาทราคาดีนะนี่
ต้นใหญ่ๆแต่ว่าส่วนมากจะมากมาเอามาขายจะเป็นต้นเล็กๆครับ
ต้นใหญ่ๆ
แต่วันนี้ของหมดเหลือแต่
คือทุกคนเลี้ยงแล้วสามารถตัดเป็นทรงพุ่มสูงเหมือนต้นคริสต์มาสอย่างนั้นก็ได้
ครับ ใช่ครับ
ดีมากทุกคนนี่เรามาดูต้นสุดท้ายต้นใหญ่มาก อันนี้นี่ถ้าส่งต้นนี้นี่ค่าส่งจะอยู่ประมาณกี่บาทพี่
<laughs> ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยสิบส่งตะกร้าเนาะ
ใช่ครับ น่าจะใช้แต่ก้าสองใบไม่รู้จะได้ไหม
สองใบน่าจะอยู่เอ้ยไม่น่าจะอยู่
ไม่น่าจะได้อะ
ไม่อยู่ไม่อยู่สองใบไม่อยู่
น่าจะส่งยากอยู่
อ่า อ่ะ
กลัวใบช้ำครับ
อ่ะก็ค่าส่งแน่ๆเริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบเพราะว่าไซส์ใหญ่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวลองคุยกับพี่เจมอีกทีหนึ่งนะว่า ค่าส่ง อะไรยังไงเนาะ
ถ้าสองสองใบไม่ได้ก็ต้องใช้สามใบ
สามใบเจว่าน่าจะสามใบเพราะต้นใหญ่จริง
<laughs> ครับ
ก็อยู่ที่ราคา
ครับ สองร้อยยี่สิบบาทครับ
สองร้อยยี่สิบบาทโอ้ยราคาดี
ตัวนี้เป็นอีพี เซบูมเบอร์เบอร์สอง
เบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองครับ เพราะว่าถ้าเบอร์หนึ่งเขาจะแพงกว่านี้ แล้วก็ใบเขาจะสีเงินกว่านี้เห็นไหมครับ
ใช่ใช่ครับเขาจะดูที่สีเขาจะดูที่สีกันเลย
ใบเขา ครับ ครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนาะ บางคนเข้าใจว่าจะดูที่แฉกไม่ใช่เลย
ถ้า ครับ
เขาจะดูที่สี
อันนี้เขาจะออกแบบเหลือบๆเขียวนะครับ
อันนี้กำลังเหลือบเหลือบเขาเรียกเหลือบเขียว
ครับ
อมเงินเงิน แต่จริงๆแล้วเซบูจะเป็นเงินฟ้าเลย
ใช่ครับ
ส่องแดดกระทบนี่คือเงินฟ้าขึ้นเลย
ใช่ครับ
ทุกคนคุ้มมาก
อันนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับบางทีแบบ
โอ้ทุกคนแต่ก่อนไปแย่งเขาประมูลเนาะวางข้อใบหนึ่งสองพันสามพัน
<laughs>
นี่ทุกคน
ก็จะมีไหม
สองพันสามพันนี่เขายังไม่ปิดให้เลยนะแต่ก่อน
<laughs> จริงครับ
นี่ทุกคน และดีมากนะต้นใหญ่เอาไปขึ้นหลักทำฟอร์มสวยๆนะทุกคนแล้วตอนนี้พี่เจมส์คือแบบ
<laughs>
ทำขึ้นหลักขึ้นฟอร์มให้สวยแล้วสองร้อยยี่สิบบาทราคาดี
ครับ
อ่ะครับผม
ถ้าใครสนใจนะครับ
ก็
ก็สามารถ
อ่า
add ไลน์หาได้เลยนะครับ
ครับผม
บางอันก็อาจจะเอามาไม่ได้นะครับ วันนี้ก็มาแบบรีบๆ
ครับผม
แล้วก็กลัวฝนด้วยนะครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อหาผมได้เลย เดี๋ยวผมถ่ายรูปอะไรให้ดูใหม่นะครับ
ครับ ก็คือที่บ้านยังมีต้นไม้มากกว่านี้อีก
ม
หรืออยากีได้แบบไหนก็สอบถามพี่เจมส์ดูเนาะ
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวรบกวนพี่เจมส์ช่วยฝากชื่อร้านหนึ่งรอบแล้วก็เบอร์โทรที่ติดต่อครับ
ครับอ่า ชื่อเจมส์นะครับสวนมุมไม้บ้านนะครับเบอร์โทรติดต่อครับ
ครับ
ศูนย์ แปด เจ็ดเก้า
ครับ
เก้า สอง หนึ่ง สาม สี่ เก้า นะครับ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
หรือทักไปที่เพจสวนมุมไม้บ้านนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube สวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ
ขอย้ำอีกรอบนะครับผมสวนมุมไม้บ้านนะครับผม
ครับอาที่ผมอาจจะพูดไม่ชัดเจน
อ่า
ครับ
หรือถ้าเกิดใครหาอะไรไงไม่เจอเบอร์นี้นะครับ add ไลน์หรือว่าโทรสอบถามพี่เจมส์เราได้เลยนะสำหรับสวนมุมไม้บ้านเนาะ ไม้ราคาดีๆหลักสิบราคาดีขนาดนี้ทุกคนไม่มีไม่ได้แล้วไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เจมส์มากๆนะครับผมขอบคุณพี่เจมส์มากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อ่านี่นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมตอนแรกว่าจะสักนิดนึงเนาะแต่ก็ยาว ชั่วโมงครึ่งอ่าประมาณชั่วโมงเศษๆชั่วโมงครึ่งนะครับผมที่ตลาดเซฟวันโคราชวันนี้นะครับผม ก็ ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมผ่านไปผ่านมาทางโคราชนะครับหรือทำธุระแถวนี้นะครับผม ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมตลาดเย็นนะครับต้นไม้เนาะ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาเดิน ซื้อเดินเล่นนะครับผมสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่ได้นอกพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดี ก็ลองสอบถามได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมช่วยกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับผม ช่อง YouTube เจ Play Plant นะครับผมแล้วก็เพจ Facebook เจ Play Plant นะครับผมเพื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับผมคลิปดีๆสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับต้นไม้นะครับผมว่าวันนี้นะเจพาไปทำที่ไหนอะไรไงบ้างนะครับสำหรับชาวต้นไม้นะสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย